ว่าวันนี้เนี่ยมีปรากฏการณ์สองเด้งกองทัพบกทันกระแสเขาโพสต์บอกเอาไว้สแกมโบเดียกัมพูชาใช้สแกมเมอร์เป็นที่ตั้งทางทหารวางพลซุ่มยิงกองทัพภาคที่หนึ่งจัดการทั้งเขมรทั้งทุนเทาตัดวงจรลวงโลกที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้นทางเพจกองทัพภาคที่หนึ่งทันเหตุการณ์ก็ลงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปฏิบัติการซึ่งเกิดในวันนี้เลยครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกองกำลังบุรพาปฏิบัติการทำลายเป้าหมายอาคารสองหลังบริเวณฝั่งปอยเปตตรงข้ามอำเภอขออภัยตรงข้ามกับตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศซึ่งมีการพิสูจน์ทราบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าอาคารดังกล่าวเป็นที่ตั้งของเครือข่ายสแกมเมอร์ แล้วปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาเอาที่ตั้งสแกมเมอร์นี้เนี่ยเอาส่วนหนึ่งไปดัดแปลงใช้เป็นที่ตั้งของพลซุ่มยิงคือสไนเปอร์ซึ่งได้ทำการยิงเข้ามายังฝ่ายไทยเราในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศนอกจากนี้ครับได้รับการพิสูจน์ทราบว่ามีการติดตั้งระบบ anti-drone ภายในอาคารอีกภายหลังการโจมตีเราสามารถสร้างความเสียหายให้กับอาคารดังกล่าวและไม่มีการยิงตอบโต้มาจากฝ่ายกัมพูชาอีกนอกจากนั้นก็ยังทำให้เครือข่ายสแกมเมอร์หลบหนีออกจากอาคารไปด้วย แล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะความจริงเคยมีรายงานข่าวมาแล้วเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์เรื่องของแก๊งบัญชีม้าเนี่ยที่มีการไปเปิดอาคารสูงสี่ชั้นสองตึกติดกันแล้วทั้งสองเนี่ยมีการทำงานอยู่แล้วมีพยานเห็นนะครับว่าในห้องทำงานเนี่ยมันมีห้องคอมพิวเตอร์เพียบแล้วขณะเดียวกันก็มีคนเข้าคนออกอยู่บ่อยๆด้วยคือความแม่นยำของการโจมตีของไทยเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือระบุห้องระบุชั้นมาได้เลยอะ ว่าจุดที่สแกมเมอร์กัมพูชาอยู่แล้วมีการดัดแปลงมากลายเป็นที่ตั้งทางการทหารมากลายเป็นจุดที่ใช้ในการติดตั้งตัว anti-drone เนี่ยอยู่ห้องไหนชั้นไหนยังไงและเราพุ่งเป้าไปเป๊ะคุณผู้ชมฮะ เป๊ะชนิดที่ว่าเหมือนจับวางเลยอะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการยืนยันจากกองทัพไทยว่าทุกจุดที่เราโจมตีใส่ฝ่ายกัมพูชาไปนั้นคือที่ตั้งทางการทหารไม่มีกระเด็นกระดอนเล็ดลอดไปโดนพลเรือนแต่อย่างใดเพราะการข่าวเราแม่นเทคโนโลยีเราดีศักยภาพทางการทหารเราสูงไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพอากาศหรือว่ากองทัพเรือนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผลจากการปฏิบัติการ